สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเย็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ พ่อทานข้าวมื้อเย็นคนเดียวนะคะ เพราะพ่ออาบ เพิ่งอาบน้ำเสร็จแล้วก็มากินข้าว วันนี้พ่ออาบน้ำก่อน แล้วก็มากิน แม่อิ่มแล้ว แม่กินอิ่มแล้วตั้งแต่หกโมงทุ่มหนึ่งแล้ว <laughs> เข้าห้องไปแล้วค่ะ เข้าห้องไปพักผ่อนแล้ว วันนี้ก็เหลือพ่อคนเดียว <laughs> นั่งเป็นเพื่อนพ่อ ลูกคนที่สามนั่งเป็นเพื่อนพ่อนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆค่ะ อ่าอิ่มแล้วเหรอ อิ่มแล้วเหรอ โอ้เก่งเร็วจัง <laughs> พ่ออิ่มแล้ว พ่ออิ่มแล้ว <laughs> ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ พ่ออิ่มแล้วกินข้าวหมดเลย พ่ออิ่มแล้ว <laughs> หมดชามเลยโอ้ยเก่งมากๆ เดี๋ยวพ่อกินน้ำเต้าหู้ต่อนะคะ น้ำเต้าหู้กับชามะนาว ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจพ่อนะคะขอบคุณค่ะ